ด้วยที่ประชุมกปสครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้อนุมัติการจัดตั้งงบสนับสนุนของรัฐบาลในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านสำนักงานกปร เพื่อก่อสร้างศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ก่อสร้างขึ้นบนพื้นที่ของมูลนิธิโครงการหลวง ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เนื้อที่รวม ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ไร่ ในการดำเนินงานนั้น ประธานมูลนิธิโครงการหลวง ได้แต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการก่อสร้าง โดยมีพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหาร เป็นประธานคณะกรรมการ จากนั้น ประธานกรรมการอำนวยการก่อสร้าง ได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการอีก เก้า คณะ เพื่อทำหน้าที่ขับเคลื่อนการดำเนินการ พร้อมแต่งตั้งคณะผู้จัดการโครงการเพื่อประสานการปฏิบัติงานอีก สาม คน ในการดำเนินการออกแบบอาคารสถานที่ โครงการหลวงได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี ประกอบด้วยกลุ่มอาคาร สาม กลุ่มได้แก่ อาคารอำนวยการ หนึ่ง หลัง อาคารสำนักงาน สอง หลัง และอาคารปฏิบัติการ สาม หลัง การก่อสร้างได้เริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการสนับสนุนจากกองทัพบก ในฐานะคณะอนุกรรมการการก่อสร้าง และกองทัพภาคที่ สาม ในฐานะคณะอนุกรรมการควบคุมการก่อสร้าง มีกรอบระยะเวลาการก่อสร้างรวม ยี่สิบ เดือน กำหนดแล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประธานกรรมการมูลนิธิ และประธานคณะอนุกรรมการตรวจรับงานก่อสร้างและประสานงาน พร้อมคณะอนุกรรมการ ได้เดินทางไปตรวจรับงานก่อสร้างในงวดที่ หนึ่ง สอง และ สาม ซึ่งแล้วเสร็จคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหกจุดหกเจ็ด และขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการในงวดที่ สี่ ห้า และ หก สำหรับอาคาร Data Center เพื่อรองรับระบบสื่อสารและสารสนเทศ ภายในศูนย์วิจัยนั้น เป็นอาคารใหม่ที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกสทช โดยกรมโยธาธิการและผังเมืองเป็นผู้จัดทำแบบ ขณะนี้อยู่ระหว่างงานโครงสร้างคาน เสาชั้นที่ หนึ่ง ชั้น สอง และชั้นดาดฟ้า ในด้านงบประมาณการก่อสร้าง สำนักงบประมาณได้เห็นชอบวงเงินงบประมาณการก่อสร้างภายใต้โครงการสนับสนุนการดำเนินงาน โครงการตามแนวพระราชดำริ ตามมติคณะรัฐมนตรี เป็นวงเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาท โดยเบิกจ่ายจากงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สี่สิบ ล้านบาท ส่วนที่เหลือเป็นงบผูกพันข้ามปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับราคาค่าก่อสร้างนั้น กรมโยธาธิการและผังเมือง ในฐานะคณะอนุกรรมการออกแบบและประมาณราคา ได้ประมาณราคาก่อสร้าง ครอบคลุมเฉพาะอาคารหลักจำนวน หก หลัง ไว้ในวงเงิน สองร้อยแปดล้านเก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาท ดังนั้น เพื่อให้การปฏิบัติงานครบถ้วน บรรลุเป้าหมายการเป็นศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรที่สูง จึงยังคงมีค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากโครงสร้างเพิ่มเติม เป็นวงเงินงบประมาณทั้งสิ้น สี่สิบสามล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท